ยอดเป็นเด็กต่างจังหวัดที่มาเติบโตในกรุงเทพ เขาตั้งใจทำงานอย่างหนัก และสร้างครอบครัวอยู่ที่นี่ ยอดคิดถึงช่วงสมัยวัยเด็กของเขาจึงกลับเชียงใหม่ บ้านเกิดในตำบลรอบนอกของตัวเมือง ว่าในช่วงวัยเกษียณ เขาจะปักหลักอยู่ที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ดี ยอดถึงเชียงใหม่ตามลำพัง สถานที่แรกที่เขาตรงไปเลย นั่นคือบ้านของไอ้อ้น อ้นเป็นเพื่อนวัยเด็กที่คลุกคลีมากที่สุด ไม่ว่าจะไปว่ายน้ำเล่นลูกข่างหรือลูกแก้ว ก็จะมีอ้นเนี่ยแหละ ที่ไปไหนไปกัน เนื่องจากไม่ได้กลับมานานมาก ชาวบ้านก็ตามโบกมือทักทายป้าสีข้างบ้าน อ้าว ไอ้ยอดกลับมาแล้วเหรอ มากินข้าวกันก่อน จิตใจของยอดนั้นจดจ่ออยู่ที่บ้านของอ้นเท่านั้น จึงตอบปฏิเสธไป ไม่ละครับ ขอบคุณครับ ยอดบิดมอไซค์ถัดไปอีกสามซอยใหญ่ เพื่อนสมัยเรียนที่ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านไปแล้วก็ทักทาย ไอ้ยอดนี่ว่า ไม่เจอตั้งนาน มามากินข้าวกันก่อน ยอดรู้สึกดีมากที่ชุมชนที่ตัวเองอยู่นั้นเป็นกันเองมาก ต่างจากบ้านจัดสรรในเมืองใหญ่ ผู้คนต่างใช้ชีวิตอยู่บ้านใครบ้านมัน ไม่ได้สนใจกันเท่าไหร่ ถึงแม้จะมีคนมาอยู่ใหม่ก็แทบไม่รู้จักกัน นั่นจึงทำให้ยอดคิดถูกจริง ๆ ถ้าต้องมาเกษียณและใช้ชีวิตบั้นปลายณที่แห่งนี้ พอถึงบ้านอุ่น อ้นกำลังแกะเกาเหลาที่เพิ่งซื้อมาจากท้ายตลาด ยอดรีบทักทายทันที เกาเหลาอร่อยไหมว่าเพื่อน อ้นรีบวิ่งเข้าไปกอดเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว แล้วชวนมานั่งกินข้าวด้วยกัน ยอดที่หิวจัด เลยไม่ปฏิเสธคำชวนของอ้นและนั่งลง อืมกลิ่นนี้หอมมาเลยนะ ยอดหยิบช้อนขึ้นมาจ้วงไปที่ลูกชิ้น อ้นเบรกมือของยอดทันที